เอาละครับ ช่วงนี้เราจะมาท้าทายความแม่นของหมอกฤษฎ์คอนเฟิร์มครับ เพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่ง คราวนี้เราจะใช้เทปปิดตา ตามด้วยผ้าพันอีกชั้นหนึ่งครับ งานนี้กฤษจะไม่เห็นหน้า หรือแม้กระทั่งได้ยินเสียงของคนที่เขาจะทำนายดวงครับ แถมมีพยานยืนมุงดูเพียบ ดูสิครับว่าเขาจะแม่นดังตาเห็นจริงหรือไม่ คนแรกที่ทีมงานเราไปเชิญมาจากแถวนั้นด้วยการสุ่ม ก็คือคุณก้อยจราพรครับ
คุณต้องการให้บุคคลที่นั่งอยู่ข้างเรานี้เขาทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก
จะแบบอันนี้คือจะให้ทายเหนือเมฆหรือว่าทายธรรมดา
เอาเหนือเมฆเลยกฤษ
เหนือเมฆไม่ต้องใช้เลยครับ
ไม่ต้องใช้ทั้งสิ้น
ไม่ต้องใช้เลยครับ
คุณสามารถบอกได้เลยว่าคนข้างๆผมนี่เป็นยังไง อันดับแรกผมถามก่อนเลยว่าเขาคนนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกฤษ
กี่โมงแล้วครับพี่วู้ดดี้ตอนนี้
เวลาที่เราถ่ายทำตอนนี้นะครับ 6 โมงเย็นกับอีก 25 นาที 10 วิครับ
ผู้หญิงคนนี้นะครับ ลักษณะผิวเขา ค่อนข้างจะขาวครับ ผมยาวพอสมควรแล้วก็หน้าถือว่าค่อนข้างใสพอสมควร
โอเค คนคนนี้แต่งงานหรือยังกฤษ
ยังครับ
ยังมีแฟนหรือยังกฤษ
มีครับเวลาถ้าเขาไม่มีเนี่ยหายาวครับผม แต่ถ้าลองมาแล้วเนี่ยมักจะมาทีละสองคน
คนคนนี้เนี่ยอยู่คนเดียวหรือเปล่าหรืออยู่กับใครที่บ้าน
บ้านคุณเลขที่เท่าไหร่ครับ
260ครับ
อยู่เท่าไหร่ครับ
จรัญสนิทวงศ์ครับ
บ้านหลังนี้เข้าไปในซอยอยู่ฝั่งขวามือหรือเปล่าครับถามก่อน
ใช่ครับ
บ้านหลังนี้เจ้าที่เป็นคนไทยครับผม
ครับ
บ้านหลังนี้มีศาลไหมครับดูจากลักษณะแล้วคิดว่าน่าจะเป็นศาลจีนสีแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เจ้าที่คุณเป็นคนไทยนะครับผมบอกได้เลยว่าการที่คุณตั้งเจ้าที่เป็นสีแดงนั้นมันไม่ถูกต้องทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับมีเงินเท่าไหร่หมดเก็บเงินไม่อยู่ครับต้องบอกได้เลยว่าเงินทองเนี่ยออกมากกว่าเข้าแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญนะครับคือคุณคนนี้เนี่ยนะครับเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมค่อนข้างจะมากและก่อนหน้านี้เนี่ยกระเป๋าสตางค์หรือมือถือสีออกเงินเงินเทาๆหายครับผม
ไม่จริง ไม่จริง เขามีไฝฝ้ามีตำหนิอะไรชัดเจนไหมครับบนตัวของเขา
เท่าที่เห็นมีที่ลำคอหรือว่าใบหน้าครับผม
ที่ลำคอ
ครับหรือว่าที่ใบหน้าครับ
ที่ลำคอหรือที่ใบหน้านะครับค่อนข้างชัดเจนนะฮะ
ครับ แต่โทษนะครับคนนี้ผมว่าเป็นคนหน้าตาดีครับผมโทษทีรูปร่างนะหุ่นดีมาก
อนาคตข้างหน้ากฤษครับ สามารถ เป็น อะไรได้บ้าง
ดวงชะตาดวงนี้ผมอยากให้ทำเกี่ยวข้องกับพวกการ PR ประชาสัมพันธ์ครับผม หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับลักษณะการที่ต้องติดต่อพบปะพูดคุยเป็นงานเบื้องหลังเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงสามารถทำได้เพราะเนื่องจากดาวจันทร์เขาเด่นมากใบหน้าเขาเป็นคนที่ผู้ชายเห็นก็จะต้องชอบหรือ เห็นแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถือว่าเป็นคนหน้าตาดีเพราะงั้นคำพูดคำจาเขาเป็นลักษณะที่ใช้ได้มากเลยทีเดียวครับ
หลังจากที่ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาฟังคุณก้อยพูดถึงหมอกฤษฎ์กันดีกว่าครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่อย่างนี้ดีกว่ามีไหม
ของหายมันไม่ใช่อ่ะแต่ว่าเป็นคนขี้หลงขี้ลืมเนี่ยใช่ค่ะ
ที่ลืมชัดชัวร์
ถูกต้อง
นะแล้วผมก็ยืนยันว่าคุณเป็นคนสวยด้วยนะครับมากด้วยอย่างที่เขาบอกมีข้อตำหนิมีตำหนิอยู่บนร่างกายก็ชัดเจนนะครับส่วนอนาคตก็สามารถเป็นนักแสดงได้ด้วยอย่างที่คุณถามเขาไว้นะครับส่วนเรื่องความรักเขาก็บอกว่าคุณมาทีเดียวสองคน อันนี้ใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คนต่อมาคนนี้ครับเพิ่งเดินทางมาถึงเซ็นทรัลเวิลด์เราก็คว้าตัวมาเลยครับคุณอัดอัศวินครับ
ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคนที่นั่งอยู่ข้างเราเนี่ยเป็น ผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเป็นยังไงฮะ
คนนี้แต่งตัวเซอร์นะครับจากความรู้สึกผมเพราะว่าดาวเสาร์สัมพันธ์ถึงอัตตะ อัตตะเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์หมายถึงคนผิวขาวนะครับหรือว่าใส่เสื้อ สีออกไปต้องมีขาวผสมครับคนนี้แต่งตัวจะคงจะเป็นแนวออกคล้ายๆเซอร์ติดๆใช่ครับ
ณตอนนี้นะครับเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
จากดวงชะตาโอ้โห แล้วดาวจันทร์ด้วย ผู้ชายครับ
อายุเท่าไหร่ครับคุณกฤษ
ไม่น่าจะเกิน25ครับ
ไม่น่าเกิน 25ว่ามาเลยคุณเห็นอะไรเกี่ยวกับเขาคนนี้บ้างเรื่องความรักเรื่องชีวิตเขาเรื่องกรรมของเขาทุกเรื่องว่ามาเลยครับ
ครับ เท่าที่ดูจากลักษณะผู้ชายคนนี้เป็นคนที่แปลกอย่างหนึ่งครับผม
คือ
ผู้ชายคนนี้มักจะชอบ ใส่ อะไรวะ
ใส่เลยครับ
เขาชอบทำอะไรที่มันกลับกับปกติอะครับในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับบริเวณแขนเขาอะครับ ปกติมันจะต้องอยู่ทางฝั่งซ้ายแต่เขาชอบเอาไปใส่ทางฝั่งขวาครับ
หมายความว่า อ๋อปกติมันจะต้องอยู่ฝั่งซ้าย
ครับ
แต่ว่าเขาไปใส่ฝั่งขวา
ใช่ครับ
คุณหมายถึงนาฬิกาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ครับบุคคลคนนี้นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจุกจิกนิดนึงแล้วเป็นคนที่คบใครจะเป็นคนที่คิดมากชอบระแวง
ใช่
นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับบุคคลคนนี้นะครับตอนนี้จากดวงชะตาไม่น่าจะแต่งงานครับคิดว่าดวงนี้ยังเป็นคนไม่ผ่านการแต่งงานแน่นอนครับ
ใช่ไม่ใช่ มีแฟนไหมครับ
แฟนจะเป็นคนที่รูปร่างออกอวบๆหน่อยครับผมหน้าตามีโหนกแก้มครับผม
เอาเหรอหน้าตามีโหนกแก้มด้วยแฟนเขา นะครับ อันนี้ใช่หรือไม่ใช่ครับ โอเคนะครับสิ่งที่เขาอยากจะรู้มากที่สุดตอนนี้นะกฤษนะก็คือเรื่องของงานในอนาคตที่เขาจะได้ต่อจากนี้ไปเนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จในสายที่เขากำลังจะทำไหม
ครับ ครับ ดวงครับประสบความสำเร็จแน่นอนครับเพราะจากดวงชะตาตอนนี้ต้องเรียนตรงๆว่าการงานเหมือนไม่มั่นคงนะครับเหมือนอาจจะยังไม่ได้ทำหรือเป็นจ็อบๆไปนะครับแต่ดวงชะตาดวงนี้ไม่เกินเดือนกันยายนตุลาคมคุณจะได้งานที่ดีมากๆเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ
เหรอ
เข้ามาสัมพันธ์ด้วยคอนเฟิร์มครับ
ถามคุณอัศวินหน่อยครับ ว่ากฤษคอนเฟิร์มเป็นยังไงบ้าง
เมื่อกี้เท่าที่คุยกับกฤษเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกี่เปอร์เซ็นต์ที่ถูก
ก็มันก็มีถูกบ้างมีผิดบ้าง
คนสุดท้ายครับ คือคุณคณิษฐาครับ
บุคคลที่นั่งอยู่ระหว่างเราสองคนนะตอนนี้เนี่ย เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ลักษณะดาวเป็นดาวพฤหัสบดีครับ
ครับ
ลักษณะอัตตาเป็นดาวพฤหัสบดี ลักษณะของเขาดาวพฤหัสเป็นสุภเคราะห์สุภเคราะห์คือเหลืองเหลืองหรือผู้หญิงครับผม
เป็นผู้หญิงอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
จากดวงชะตานี่ดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นลักษณะของผู้ใหญ่อยู่แล้วครับ
ประมาณได้ไหมฮะ
มากสุดน่าจะ40กว่าครับ
40 กว่า หัวจดเท้านี่คุณเห็นอะไรในตัวเขาบ้างมีลักษณะหน้าตาเขาจะเป็นยังไงไหม
ใบหน้ากึ่งไข่กึ่งกลมครับผมดูแล้วถือว่าเป็นคนค่อนข้างจะมีเนื้อพอสมควรนะครับ
เห็นอะไรบนใบหน้าเขาอีกไหมครับที่ชัดเจน
ลักษณะเขามีปัญหาบริเวณสายตาครับผม ผมมองว่าเขาน่าจะมีอาการที่สายตาประเภทสายตาสั้น หรือเอียงอะไรบางอย่างครับเพราะเขากระพริบตาบ่อยมากเป็นคนที่กระพริบตาบ่อยเป็นคนที่ตาแดงง่ายมากครับคนแบบนี้
ตาแดงง่ายมากไหมครับ โอเค
จากดวงชะตาดวงนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้วครับผม ลักษณะแฟนเขาจะค่อนข้างจะเป็นคนค่อนข้างสูงครับผม
แฟนเขา
ครับ สูงครับแล้วมีตำหนิอะไรบางอย่างบริเวณหน้าผากครับถ้าไม่แผลเป็นก็เป็นลักษณะไฝปลาอะไรบางอย่างอยู่ที่บริเวณคิ้วแสดงว่าคิ้วเนี่ยมีหรือไม่ก็แตกมาก่อนครับผม คู่ครองเขาต้องเป็นคนที่มีทิฐิค่อนข้างจะรั้นพอสมควรครับผม และที่สำคัญปากไม่ค่อยดีฮะตรงนี้คือต้องทำใจเลย
โอเคคนคนนี้เนี่ยคิดว่ามีลูกหรือยังเอ่ย
จะดวงชะตามีแล้วครับ
มีแล้วด้วย
ดวงนี้ต้องมีสองครับ
เขามีกรรมอะไรติดตัวไหมครับไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติที่แล้ว
คือดวงเนี้ยผมเห็นเป็นลักษณะของการลาป่วยอะครับลาป่วยแบบเป็นลักษณะของการที่แบบเหมือนกับเราหลอกเขาอะไรเงี้ยครับทำให้เวลาคนที่อยู่ใกล้เขาเนี่ยก็จะประเภทดีต่อหน้าลับหลังก็เอาเราไปว่าครับคือแบบคือเขาเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นนะครับ
ทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้น
ครับ ดวงคือว่าดวงชะตาดวงนี้นะครับถ้าอยากจะให้ดีเนี่ยนะครับคือว่าคุณเองจะต้องไปไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่
ครับ
นะครับเพราะไม่งั้นคุณจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมากครับคือที่สำคัญแกลำไส้ไม่ค่อยจะดีด้วยครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
โอเค
เอาละครับ คุณคณิษฐาจะคิดยังไงเกี่ยวกับการทำนายในครั้งนี้
ก็ถือว่า 80%ได้ค่ะ
อย่างน้อยก็ทายคนผู้หญิง
ค่ะ
อายุมากใช่ไหมครับแต่อาจจะพลาดเรื่องของลูกนิดหน่อยแต่จริงแล้วมีลูกกี่คนเนี่ย
ค่ะ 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 จริงๆแล้วเขาสองก็ถูกเพราะว่าคนแรกคลอดมาแล้วคนที่สองเนี่ยได้2 เดือนกว่าแล้วก็หลุดไปน้องเขาหลุดไปใช่ค่ะใช่
แล้วก็แท้งไปอ๋อโอเค
ค่ะ
ส่วนเรื่องอื่นๆที่เขาพูดมามีเรื่องไหนทำให้ตัวเองอึ้งไหมครับเพื่อน
น่าจะเป็นคนรอบข้างเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นลูกน้องอะไรเราอย่างเงี้ยโอเคต่อหน้าเราเขาก็ข้อดีกับเราก็แต่ว่าลับหลังก็คืออาจจะไม่ดีเหมือนกับว่าเราทำคล้ายๆว่าเราทำบุญคุณไม่ขึ้นนะคะ
ยังไง